สวัสดีครับ พบกับช่องพาหาพาม่วน มื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดเรือคือเก่าครับ มื้อนี้ก็เฮาจะมาใส่คันเรือนะครับ ใส่คันเรือ กับแกะตัวนี้ออกแล้วก็หุ้มตัวนี้นะครับ มื้อนี้ แล้วก็คลิปหน้าจั่งเป็นหุ้มกล่องหัวท้าย มื้อนี้ใส่คันเรือก่อน วิธีใส่คันเรือก็จั่งเบิ่งตามขั้นตอนครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับผม บัดนี้ก็เฮาก็หารคันเรือได้ลงโตแล้วนะครับ เฮาวัดจากตัวนี้มานะครับ หัวเรือ สุดหัวเรือ ลงมานี่ มันจะอยู่ที่เมตร 5 เซนนะครับ เมตร 5 เซนนี่ เพราะว่าเพื่อตัวนี้เป็นกล่องหัวเฮานะครับ จากคันตัวนี้มาหน่อยหนึ่งก็สิเป็นกล่องหัวโค้งมานี่ แล้วก็ไปนี่นะครับ ประมาณ 80 เซน บัดนี้คันเรือนี่เฮาก็จะได้อยู่ที่ นี่ครับ 118 เซนนะครับ นี่ครับ 118 เซนนี่ เฮาใส่ห้าคันนะครับ ถ้าจะใส่ถี่กว่านี้ มันก็จะถี่โพดนะครับ มันจะเป็นเจ็ดคัน มันจะถี่เกินไป นี่ครับ มันจะลง 118 เซน เกาะเด้อครับ ทางนั้นเกาะ แล้วก็มาใส่ทางนี้ 118 ครับ มันก็จะลงโตพอดีนะครับ นี่ครับ ทางนั้นเกาะมา นี่ครับ 118 บัดนี้ทางนี้นี่ เฮาเอาตามความอันนี้ของไม้อัดนะครับ 122 แต่ว่ามันเหลือมานี่เป็น 128 เพราะว่าเพื่อช่องว่างระหว่างนี่นะครับ คันกับกล่องมันจะอยู่ประมาณ 4-5 เซน ประมาณนี้นะครับ เวลาเฮาเฮ็ดแล้ว ครับ บัดนี้เดี๋ยวผมสิตัดให้เบิ่งนะครับ ตัดอันโตคัน เฮาสิตัดจั่งใด เพราะว่าส่วนโตอันนี้เฮาฮู้แล้วว่าเฮาต้องใส่เท่าใดนะครับ แล้วก็เวลาเฮา นี่นะครับ นี่ผมลืมบอกตัวนี้ วัดลงจากนี่นะครับ วัดลงจากริมบนตัวนี้ ริมบนพิน วัดลงมาหลังขั้น มันจะอยู่หว่าง 15 เซนครับ นี่ครับ เบิ่งเด้อครับ 15 เซน นี่ครับ 15 เซน แล้วก็ที่เขาว่าความลึกของท้องเรือจักเซนนี่ครับ เฮาวัดส่วนลึกสุดของเรือนะครับ คือไล่จากทางหลังมาเป็นขั้นที่สอง นี่คือส่วนลึกสุดของเรือนี่ครับ ชนนี้ มาใส่นี่ 34 เซนครับ เฮ็ดแล้วก็สิประมาณ 35 เซนนี่ครับ ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วก็ประมาณ 35 36 30 โป้ขึ้น หุ้มขึ้นโป้ขึ้น ประมาณ 36 เซนล่ะครับ ช่วงลึกของเรือ นี่ครับ บัดนี้เดี๋ยวผมสิตัดขั้นให้เบิ่งนะครับ ตัดขั้น ตัดขั้น เอาขั้นลงให้เบิ่ง แล้วสิวัดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ครับผม หลังจากที่เฮาตัดขั้นเรียบร้อยนะครับ เฮาก็มาใส่ เห็นบ่ครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นออกมารูปแบบนี้นะครับ ขั้นเรือ เพราะว่าถ้าเฮาตัวนี้ใส่ห้าขั้นนะครับ ใส่เรือนี่ ใส่ขั้นเรือนี่ห้าขั้น ถ้าใส่หกขั้นมันบ่เป็นตามตำราเพิ่นนะครับ มันเป็นขั้นคู่ ถ้าสิใส่เป็นเจ็ดขั้นมันก็ถี่โพดนะครับ หรือถ้าไผอยากได้หกขั้น ขั้นมันก็พอดีอยู่ ซ่องขั้นมันก็พอดีอยู่ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันอยู่ขั้นคู่นะครับ ถ้าเฮาใส่เจ็ดขั้นนี่มันสิถี่โพด ถ้าผู้ใดอยากได้ถี่ก็จั่งมาสั่งเอาใหม่นะครับ ตัวนี้ผมเฮ็ดยืนไว้ห้าขั้น เพราะว่ามันเป็นเรือ 7 เมตร 15 ถ้าเป็นรุ่นสีเขียวๆนะครับ รุ่น 8 เมตร 9 เมตรนะ 8 เมตร 70 มันจะเป็นเจ็ดขั้นนะครับ ถ้ารุ่นนั้นเป็นเจ็ดขั้น หรือถ้าไผอยากได้เก้าขั้นก็จะมาสั่งเอาใหม่ก็ได้ มันก็เพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับ เพิ่มไปตามวัสดุที่เฮาใส่ครับ บัดนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็เฮ็ดโครงไม้ กล่องลมด้านหน้านะครับ กับด้านหลัง เฮ็ดกล่องโครง ขึ้นโครงไม้ไว้ก่อนนะครับ เฮ็ดกล่องลม บัดนี้เฮาก็จะกล่องลมขึ้นโครงไว้แล้ว เฮาก็จั่งจะหุ้มขั้นเรือไว้ก่อน ครับผมเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งครับบัดนี้ ครับผมบัดนี้หลังจากที่เฮาเฮ็ด ยึดขันแล้วนะครับ ตัดขันแล้ว เฮาก็จะมา ยึดขันไว้ก่อนนะครับก่อนจะยกออกจากแบบเรือ นี่นะครับตัวนี้เป็นตัวกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังผมสิถ่ายแต่กล้องหน้าให้เบิ่งก่อน ตัวนี้กล้องหน้าเฮายึดน็อตแล้วนะครับนี่ ตัวขันหน้านี่เฮาบ่ต้องยึดนะครับ เพื่อกันลืมเฮาแกะออกเลยครับ กัน ขันหน้านี่เฮาแกะออกก่อน กันลืม บัดนี้ตัวนี้ เฮาทาน้ำยาไปก่อนครับ เพราะว่าเฮา มื้ออื่นเฮาจะได้ ลงอันนี้นะครับตัวนี้ยึดไปไว้ก่อน เฮาจะยึดเพื่อกันมันโยกกันมัน ตีงนะครับ ถ้าเฮาบ่ยึดไว้มันก็ อยากหนีส่งแน่ นะครับ ผ้านี่เฮาตัดแบบนี้นะครับ เป็นหยังคือต้องตัด สองทางหรือสามทาง สองทางก็ได้ครับให้เป็นส่วนทางนี้แล้วก็ส่วนทางนี้ก็ได้แต่ว่าสองข้างนี่ต้องเป็นห้อยตัดนะครับ เพื่อว่านี่นะครับ ตัวนี้ถ้าตัดสามทางก็ดีเฮาบ่ได้โพนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เฮาจะยึดแบบนี้นะครับ นี่ครับ ยึดขึ้นมาเสมอพิน ยึดขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ยึด ถ้าเฮาเป็นส่วนแบบนี้มันก็จะโพ มันก็จะบ่งามนะครับ ถ้าเฮาตัดสามทางนี่มันจะ ออกมาดีกว่า มันจะงามกว่ากันนะครับ นี่ครับ เฮาก็ยึดแบบนี้ไว้ นี่ครับ แล้วก็ด้านหน้า ด้านหน้านี่ นี่ครับ เราจะโพตัวนี้ไป ขนาดนี้ บ่โพไปหลายนะครับ เก็บงานขนาดนี้ นะครับ มันจะอยู่ประมาณรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็เฮาก็ จะจิ้มน้ำยาเลยครับบัดนี้ นะครับ ตัวนี้คือเฮายึดไว้ก่อน นี่ครับวิธีการยึดเราก็ แปะด้านบนก่อนเพื่อให้น้ำยาไหลลงไปข้างล่างแล้วก็แปะส้น แล้วก็จะมาจิ้มช่วงกลางนะครับ พยายาม ส้นมันอย่าให้อันโผล่นะครับ ถ้าโผล่มันจะเก็บยากเราสิได้เอากระดาษทรายมาถูอีกเทื่อหนึ่งถ้ามันโผล่นะครับ แล้วก็ ถ้ามันโผล่นี่เราจับบ่ได้นำนะครับเป็นคือเสียนไม้ มันจะเป็นคือเสียนไม้นี่ ถ้ามันบ่โผล่เราก็บ่ได้ขัดแต่ว่าก็ขัดคือเก่าล่ะครับ ขัด เพื่อ ตัวใดเราแนมบ่เห็นเราก็ต้องขัดไว้ มันก็ต้องมีหลอดหูหลอดตาแน่ล่ะครับ เฮ็ดเรือ แต่ละแบบนี่มันบ่คือกันนะครับ เรือถ้าทรงนี้เฮ็ดแบบนี้ ถ้าเป็น เรือตกปลาก็เฮ็ดอีกแบบหนึ่ง เรือทะเลเฮ็ดอีกแบบหนึ่งมันคนละแบบนะครับ การเฮ็ดมันคนละแบบกัน ถ้าเราจะเอาหลักการเรือทะเลมาเฮ็ดตัวนี้มันก็บ่ได้นะครับ เอา เรือตกปลามาเฮ็ดแบบนี้มันก็บ่ได้ เพราะว่าแต่ละพื้นที่การใช้งานมันบ่คือกันนะครับ นี่ครับ วิธีการยึดไว้ก่อน มานี่ขั้นตอนนี้คลิปนี้ ผมก็สิเฮ็ดซ้ำนี้ให้เบิ่งก่อนนะครับ มานี่คลิปหน้านี่จังสิเป็น หุ้ม ปิดกล่องตัวนี้ใส่ แล้วก็ใส่ ข้อจอตัวนี้ แล้วก็ยึดตูนะครับ ยึดเอาตู ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตัวนี้ผม สิหุ้มยึดตัวนี้ให้เบิ่งก่อน นะครับ ตัวนี้เราจะเฮ็ดเป็นสองชั้นนะครับ นี่ชั้นแรก แล้วก็ต้องเฮ็ดอีกชั้นหนึ่งเพื่อการยึดนะครับ เดี๋ยวผมสิตัดออกก่อน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวโพด ผู้เบิ่งก็คือสิเข้าใจอยู่ดอกครับ ชั้นสองรอบสองก็เฮ็ดคือกันนี่แหละครับ ลักษณะเดียวกัน ครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้ามักจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป ครับผม สวัสดีครับ